สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักสิบล่าง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลัง ติดตามรับชมหาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักสิบ สองตัวล่างนะครับ จะได้ประกอบเป็นการประกอบ แนวทางการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักสิบล่าง สรุปเลขสิบสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักสิบล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรเลขปักหลักสิบล่างนะครับซึ่งเป็นสูตร เดียวกันกับสูตรที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมในงวด ของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเลขปักหลักสิบล่างนะครับ ทั้งหมดสิบสูตรสูตรเดียวกันนะครับวันที่งวดวันที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่ง แนวทางการคิดแบบเดียวกันเลยครับวิธีการคิด งวดล่าสุดนั้นให้เลขได้เลขชนเด่นสิบสูตรชนกันจะมีเลขที่ชนกันอยู่สามตัวครับมีสองมีสี่มีเจ็ดนะครับมีสองมีสี่มีเจ็ดผลการออกสลาก ในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับออกสองสี่นะครับเลขท้ายสองตัวล่างครับสองสี่นะครับนี่เลขสองสี่ใน ตำแหน่งหลักสิบนะครับสองสี่ครับเข้าหลักสิบนะครับในสูตรนี้ครับเดินดีมาตลอดนะครับที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูผมก็รวบรวมสูตรที่เดินนะครับเอามาให้ดูเป็นแนวทาง สำหรับท่านสมาชิกจะได้ ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับก็แสดงความดีใจกับสมาชิกที่มีโชคนะครับ ที่ถูกเลขท้ายสองตัว ล่างครับสองสี่นะครับถ้าเดินตามสูตรแต่ผม เป็นสูตรชุดฟันธงให้ท่านสมาชิกได้ดูก็ฟันธงอยู่ชุดเดียวนะครับเลขท้ายสองตัวล่างเป็นชุดฟันธงก็ ฟันธงไว้ที่เลขสองสี่นะครับ มาดูสูตรการคำนวณในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนแนวทางการคิดการคำนวณผมก็จะนำเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับสองตัวล่างออก สอง สี่ครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ แปด เก้าครับครั้งที่สอง สอง หก สี่ครับ อ่าสามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง สอง หก สองครับครั้งที่สอง ห้า แปด สองครับเป็นแนวทางการคิดการคำนวณเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่างนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับในสิบสูตรทั้งหมดสิบสูตรครับแต่ละสูตรมีวิธีการคิด แต่ละสูตรต่างกันนะครับ ในสูตรที่หนึ่งนะครับให้นำหลักแสนบวกหลักสิบล่างครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดวันที่หนึ่งเลยครับมิถุนายนหลักแสนคือเลขแปดครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับนำแปดบวกสองครับ แสนบวกสิบล่างเท่ากับแปดบวกสอง แปดบวกสองได้เท่ากับสิบนะครับ ได้เท่ากับสิบได้เลขสองตัวเอาตัวหลังยึดตัวหลังเป็นหลักนะครับยึดยึดเลขศูนย์นะครับเป็นตัวหลักเมื่อได้เลขศูนย์ก็เขียนศูนย์ไว้นะครับนับถอยหลังลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองให้นำหลักหมื่นบวกหลักสิบล่างครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับสามบวกสองนะครับวิธีการบวกครับ หมื่นบวกสิบล่างเท่ากับสามบวกสองได้เท่ากับเลขห้าครับได้เลขห้าเป็นเลขทับศูนย์นะครับได้ห้าก็เขียนห้าไว้นับลดจากห้าลงมาหนึ่งแต้มคือสี่ครับนับจากเลขสี่บวกขึ้นไปให้เลขเก้าหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับคือในสูตรนี้จะขาดเลขสามไปนะครับเลขสามเป็นเลขดับนะครับนะขาดเลขสามไปในสูตรนี้ครับ สูตรต่อไปครับสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ สองตัวล่างครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับนำหนึ่งบวกสองนะครับสูตรที่สามครับพันบวกสิบล่างเท่ากับหนึ่งอ่า ประธานโทษนะครับพันบวกสิบล่างนะครับ ดูทูดูสูตรที่สามกันต่อนะครับ สูตรที่สามให้นำหลักพันบวกหลักสิบล่างครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งครับหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับนำหนึ่งบวกสองนะครับสูตรที่สามครับอ่า สูตรที่สามพันบวกสิบล่างเท่ากับหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองได้เท่ากับสามครับเท่ากับสามได้เลขสามไปเลขทำสูตรนะครับเขียนสามไว้นะครับ นับถอยหลังจากสาม หนึ่งแต้มคือสองครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ให้นำหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้านะครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับนำห้าบวกสองนะครับ ร้อยบวกสิบล่างเท่ากับห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดนะครับได้เลขเก็บเลขทำสูตรนะครับนับลดเจ็ดจากเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกครับ หกบวกเพิ่มตัวเลขขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้าให้นำหลักสิบบนนะครับบวกหลักสิบล่างครับหลักสิบบนก็คือเลขหกครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับหกบวกสองนะครับสูตรที่ห้าครับสิบบนบวกสิบล่างเท่ากับหกบวกสอง หกบวกสองได้เท่ากับแปดนะครับได้แปดเลขทำสูตรนะครับได้เลขแปดเขียนแปดไว้นับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่ห้าครับ ต่อไปเป็นสูตรที่หกนะครับให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างครับหลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับเจ็ดบวกสองนะครับผลการบวกคือหน่วยบนบวกสิบล่างเท่ากับเจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าเป็นเลขทำสูตรนะครับเมื่อได้เลขเก้าก็ลดนับลดจากเก้ามาหนึ่งแต้มคือแปดครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนี่คือสูตรที่หกครับต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับให้นำหลักสิบล่างบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่าง สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งมาดูกันต่อนะครับ มาดูสูตรที่เจ็ดกันต่อนะครับสูตรที่เจ็ดกันต่อนะครับให้นำหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างสามตัวครั้งที่สองก่อนนะครับ หลักสิบล่างสามตัวครั้งที่สองครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองออก หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองครับออกสอง หก สี่หลักสิบก็คือเลขหกนะครับหลักสิบเลขหกนะครับเท่ากับเลขหกนะครับ เท่ากับเลขหก สามตัวครั้งที่สองก่อนนะครับ สิบล่างบวกสิบ สามตัวครั้งที่สองเท่ากับสองบวกหกนะครับหลักสิบก็คือสองครับบวกหลักสิบ สามตัวครั้งที่สองคือหกครับเท่ากับสองบวกหกนะครับ สองบวกหกได้เท่ากับแปดครับได้เลขแปดเป็นเลขทำสูตรนะครับได้เลขแปดก็นับลดจากแปดมาหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับบวกเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับต่อไปสูตรที่แปดนะครับสูตรที่แปดให้นำหลักสิบล่างบวกหลักสิบล่างครั้งที่หนึ่งครับ หลักสิบสองตัวล่างคือเลขสองครับบวกหลักสิบสามตัวล่างสามตัวหน้าสามตัวล่างสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดครับเท่ากับนำสองบวกแปดนะครับ หลักสิบล่างบวกสิบล่างครั้งที่หนึ่งเท่ากับสองบวกแปดได้เท่ากับสิบครับได้เท่ากับสิบเอาเลขศูนย์ตัวหลังไปเลขทำสูตรนะครับได้เลขศูนย์ก็เขียนศูนย์ไว้นะครับเขียนศูนย์ไว้นับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือสูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้านะครับให้นำหลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามนะครับหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สาม ก็คือเลขหกครับหลักสิบ สองตัวล่างคือเลขสองบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามคือเลขหกนะครับเลขหกสูตรที่เก้าครับสิบล่างบวกสิบ สามตัวล่างครั้งที่สามเท่ากับสองบวกหก สองบวกหกได้กับแปดครับได้เลขแปดเลขทำสูตรนะครับเขียนแปดไว้ นับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับและบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนี่คือสูตรที่เก้าครับต่อไปสูตรที่สิบนะครับให้นำหลักสิบ สองตัวล่างนะครับบวกหลักสิบ สองตัวล่างครั้งที่สี่ครับหลักสิบ สองตัวล่างก็คือเลขสองครับบวกหลักสิบ สามตัวล่างครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายออกห้า แปด สองเท่ากับเลขแปดนะครับเลขสิบนะครับเท่ากับนำสองบวกแปดนะครับสูตรที่สิบครับ นำหลักสิบ สองตัวล่างบวกสิบ สองตัวสามตัวล่างครั้งที่สี่เท่ากับสองบวกแปด สองบวกแปดเท่ากับสิบครับเอาศูนย์ไปเลขตัวสุดท้ายไปทำสูตรนะครับได้เลขศูนย์ก็เขียนศูนย์ไว้นะครับนับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกเลขเพิ่มขึ้นไป เลขเก้าตัวเก้าหลักนะครับคือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดในสูตรนี้ขาดเลขแปดไปตัวเดียวครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือขาดเลขแปดไปตัวเดียวนะครับในสูตรนี้ เมื่อได้เลขทั้งสิบสูตรนะครับได้เลข สูตรทั้งสิบสูตรจะนับเลขชนแต้มกันนะครับชนแต้มเด่นกันเลขตัวไหนที่ชนกันทั้งสิบสูตรก็จะเป็นเลขเด่นในตำแหน่ง เลขปักหลักสิบ สองตัวล่าง นะครับทั้งสิบสูตรนะครับมานับเลขชนกันนะครับ เลขชนกันในสูตรในเลขหนึ่งก่อนนะครับจากเลขค่าน้อยไปหาค่ามากนะครับมานับเลขหนึ่งก่อนครับหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามมีสองสูตรนะครับเลขหนึ่งไม่เด่นนะครับสูตรที่สามหลุดนะครับสูตรที่สามไม่มีเลขหนึ่งก็ข้ามตัวต่อไปครับเลขสองครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขสองชนสิบสูตรครับชนเด่นนะครับชนเด่นเลขสองนะครับชนเด่นมาดูเลขชนเด่นนะครับ เลขที่ชนเด่นตัวที่หนึ่งก็คือเลขสองนะครับเขียนสองไว้ก่อนนะครับเขียนเลขสองไว้ก่อนนะครับ มาดูต่อต่อไปเลขสามครับมานับเลขสามต่อนะครับเลขสาม หนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขสามไม่มีนะครับเลขสามไม่มีก็ตัดออกไปครับต่อไปเลขสี่ครับ เลขสี่หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขสี่ตัวที่สอง สิบสูตรนะครับเป็นเลขสี่ครับชนตัวที่สองนะครับสิบสูตรครับต่อไปเลขสามครับอ่าเลขสี่นะครับต่อไปเลขห้านะครับ เลขห้าหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สูตรที่สี่ไม่มีเลขห้านะครับสูตรที่สี่เลขห้าหลุดนะครับก็ข้ามไปครับต่อไปเลขหกนะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร สูตรที่ห้าเลขหกไม่มีครับ ไม่มีเลขหกก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร สูตรที่หกไม่มีเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดในสูตรที่หกไม่มีนะครับเลขเจ็ดหลุดไปครับก็ข้ามไปครับเลขแปดครับ เลขแปดต่อไปเลขแปดสูตรที่หนึ่งไม่มีเลขแปดครับไม่มีเลขแปดเมื่อมีเลขแปดก็ข้ามไปเลยครับ เลขแปดหลุดก็ไม่มีเลขแปดก็ข้ามไปครับต่อไปเลขเก้านะครับดูเลขเก้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับเลขเก้าเป็นตัวที่สามครับชนสิบสูตรนะครับชนสิบสูตรมาดูเลขตัวสุดท้ายเลขศูนย์นะครับจะชนกี่สูตรครับเลขศูนย์นะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับตัวที่สี่นะครับตัวสุดท้ายคือเลขศูนย์นะครับชนชนทั้งหมดในกลุ่มนี้เลขชนสูตรเลขชนเด่นทั้งหมด มีสี่ตัวด้วยกันนะครับในสี่ตัวนี้เลขตัวไหนจะเป็นตัวเด่นก็มารอสรุปมารอลุ้นกันนะครับว่า ในเลขท้ายเลขปักหลักสิบตามสูตรคำนวณนะครับตามสูตรคำนวณ จะเดินต่อหรือไม่นะครับตามสูตรคำนวณจะเดินต่อหรือไม่ก็มารอสรุปมารอลุ้นกันนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมข้อมูลเลขปักหลักสิบเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเลขเด่นชนสิบสูตรนะครับ ชนสิบสูตรก็จะมีเลขชนอยู่เลขสองเลขสี่เลขเก้าเลขศูนย์ครับสอง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ตัวนี้ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นก็มารอสรุปรอลุ้นกันนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมผมก็ได้รวบรวมข้อมูลสูตรที่เคยออกนะครับลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการหาข้อมูลเลขเด่นเลขปักหลักสิบไปเทียบชนกับสูตรของท่านที่มีอยู่หรือสูตรตัวที่ท่านชอบตัวไหนนะครับระหว่างเลขสอง เลขสี่เลขเก้าเลขศูนย์ตัวไหนจะมาก็มารอลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลที่ผมได้รวบรวม ข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาเลขตัวเด่นปักหลักสิบ ไปจับคู่กับหลักหน่วยต่อไปนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่ก็มาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ